ช้ามากเลยนะทุกคน Free Fire ก็อย่างนี้แหละ ใครไม่ได้ยินบอกผม ทุกคนเน็ตเป็นอะไร เน็ตผมไม่กากทุกคน ช่างมันเถอะแบตตารางงาน20ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพยายามเล่นนะ อย่าสงสัยนะว่าผมไม่ค่อยพูดคือผมไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเลยนะ ไปทุกคน ครบมาสามทุกคน เอ้าไม่เป็นอะไรอะทุกคน โอเคได้นะครับ มาผมพร้อมแล้ว พร้อมบวกอะคือแบบ เข้ามาเลยครับเดี๋ยวให้ผมกลัว เกิดมาไม่เคยจะเก่งครับพี่ชาย เป็นไง เป็นไง ไปละ อุ๊เจ็บว่ะ ขออภัยนะคะ คืออาจจะมีคำหยาบอยู่นะครับ อ้าวมันเลียนแบบผมอ่ะทุกคนทำยังไงดี ถ้ามาแล้วก็แล้วกัน ขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับ เป็นไงทุกคน มาเลียนแบบผมดีนะ โอ้ทุกคนผมเจ็บโอ้ พูดยังไงทุกคน นี่คือ เกม Free Fire คือแบบ อันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะทุกคน เป็นไงทุกคน เป็นไงผมมีแค่ท่าเดียวเทเปล่า เอาครับ เป็นไงทุกคนโดนหัวอยู่เลยนะ